สวัสดีครับ กราบสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอสาธิตนะครับ การปลดล็อก Huawei วาย หก พี นะครับ ติดล็อกค้างชำระนะครับ ส่งมาจากต่างจังหวัดนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจจะปลดล็อกนะครับ ใต้คลิปวิดีโอเราก็ทิ้ง Facebook ของร้านไว้ให้นะครับ รวมไปถึง ไลน์ ไอ ดี นะครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม แปด เก้า แปด เก้า ศูนย์ เก้า เก้า นะครับ จะทักมาทาง Facebook หรือทาง ไลน์ ก็ได้นะครับ พูดคุยกับเรานะครับ เพื่อตรวจสอบก่อนนะครับว่ากระบวนการทำเป็นอย่างไรนะครับ ราคาเท่าไหร่ก็ทักเข้ามาสอบถามได้เลย ตัวนี้นะครับติดค้างชำระนะครับ Advanced Wireless Network นะครับ สำหรับตัวเครื่อง วาย หก พี นี้นะครับ รูปแบบการปลดล็อกนะครับ จะเป็นการปลดล็อกผ่านสาย ยู เอส บี นะครับ รวมไปถึงรูปแบบการล็อกของเครื่องนะครับ จะเป็นการล็อกให้ใส่เพียงเครือข่ายเดียวเท่านั้นนะครับ หลังจากที่เราปลดล็อกแล้วนะครับ ตัวเครื่องก็จะสามารถใส่ซิมได้ทุกเครือข่ายนะครับ ไม่กลับมาล็อกอีกนะครับ รวมไปถึงใครที่ลืมรหัสผ่านต่างๆนะครับ เราก็จะปลดล็อกให้ไปเลยในทีเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราต้องทำการปลดล็อกนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการทดสอบกันนะครับ ว่าตัวเครื่องใช้งานได้ปกติไหมครับ หลังจากการทำเสร็จแล้วครับ ตอนนี้กระบวนการปลดล็อกเราก็ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการ เข้าหน้าเมนูหลักกันนะครับ ว่าตัวเครื่องนะครับจะเข้าเมนูหลักได้ปกติหรือเปล่านะครับ รวมไปถึงสามารถใช้งานเครื่องได้ปกติไหมนะครับ
ม้วนผมให้ดีๆ
โอเค ตอนนี้ตัวเครื่องก็สามารถ เข้าสู่หน้าเมนูปกติได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกฟังก์ชันนะครับ ทุก โปรแกรมนะครับ ของ Huawei ใช้งานได้ปกติหมดทุกอย่างนะครับ เพราะว่าซอฟต์แวร์ก็เป็นซอฟต์แวร์ของทาง Huawei นะครับ ตรงรุ่นนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรแต่อย่างใดนะครับ โอเค ก็สำหรับท่านใดที่สนใจจะปลดล็อกนะครับ ใต้คลิปวิดีโอเราก็ทิ้ง Facebook ของร้านไว้ให้นะครับ รวมไปถึงเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม แปด เก้า แปด เก้า ศูนย์ เก้า เก้า นะครับ จะทักเข้ามาสอบถามทางไหนก็ได้นะครับ สามารถนำเบอร์โทรศัพท์เราเข้าไป search หาข้อมูลนะครับใน Google ก็ได้นะครับ ก็จะเจอข้อมูลของร้านต่างๆมากมายนะครับ โชว์วิดีโอ การทำงานของทางร้านเรานะครับ โอเค วันนี้ก็ต้องขอลาไปด้วย โทรศัพท์ หัวเว่ยนะครับ วาย หก พี นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจจะปลดล็อกนะครับ ก็ทักเข้ามาได้เลย รูปแบบการทำงานนะครับ ใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเท่านั้นสำหรับท่านใดที่จะเข้ามาทำที่ร้านนะครับ ส่วนต่างจังหวัดก็จะใช้เวลาประมาณ หนึ่ง วันนะครับ เราก็จะทำการแพ็คส่งกลับให้ทันที วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ